สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มมิโซะเนาะ มิโซะสรุปมิโซะญี่ปุ่นเนาะ มีมิโซะในกล่องนี่เจ้า ผัก กาดเขียว ต้นหอม ไข่ เต้าหู้แห้ง จี้กัวป๋า เต้าหู้สด เห็ด เห็ดเบาะเนาะ เห็ดสด เนื้อหมูห้าสิบกรัม ไปเจ้าเขาไปทำกันเนาะ ต้มมิโซะญี่ปุ่นเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า ทีนี้ก็ตักน้ำร้อนในนี่เจ้า เอามาละลายมิโซะเนาะ ละลายเสร็จเทใส่เลย เอาเนื้อหมูลงต้มเลยเจ้า เนื้อหมูนี่จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แต่ป้าดาวก็ใส่ห้าสิบกรัมเนาะ สามจานน้อยๆเจ้า เอาโซยุญี่ปุ่นใส่นิดหนึ่งเจ้า ช้อนโต๊ะเนาะ เอาเห็ดลงก่อนเจ้า เห็ดนานสุกเนาะ ซิมดูเจ้า เวลาเราปรุงมิโซะเรียบร้อยเนาะ มันจับละกา ถ้ามันบาดจับก็ใส่อีกเจ้า แต่จะไปฮื้อเค็มเนอะ ต้มซุปมิโซะนี่ มิโซะสรุนี่นะ เวลาเราฮื้อมันเค็มนะเจ้า มันจะบ่อร่อย คือมันมีรสกลมกล่อมเจ้า จลอมจลอม เวลาเขากินข้าวในหม้อเจ้า มันจะออกรสเค็ม มันคายออกเจ้า ระหว่างทำนี่อย่าฮื้อเค็ม ต้มซุปนี่ปจะบ่ฮื้อเค็มเจ้า ฮื้อรสพอดีเนาะ เวลามันเคิ่นมันเหลือในหม้อ เพราะเราทำเยอะมันก็มันจะเค็ม มันจะบ่อร่อยเนาะ ถ้าไผ่บะหมี่ซีอิ๊วญี่ปุ่น หรือว่าโซยุญี่ปุ่น เอาซีอิ๊วขาวแทนได้เจ้านิดหนึ่ง มาเจ้ามาเจ้ามาต้มซุปเจ้า ต้มเห็ดสุกอย่างสุกก็เอาผักสุกง่ายลงเนาะ ถ้าไผ่มีผักปุ๋ยเล้ง เอาผักปุ๋ยเล้งใส่ตัวก็ได้เจ้า หอมหัวใหญ่เจ้า มันผักกาดปกตังบนเนาะตะกี้มันมาหัน <laughs> หอมหัวใหญ่สไลด์บางๆเนาะ ทีนี้ก็เอาจี้กัวลงเลยเจ้า จี้กัวป่าเนาะ เมืองไทยจะมีหมีมูนะ แล้วก็เต้าหู้แผ่นเจ้าเอามาหั่นมาสไลด์เอาเนาะ เต้าหู้แห้ง มาซื้อมาทำกันดูเจ้า หน้าหนาวต้มหม้อใหญ่ๆใส่ว่าอันไว้เจ้า ใครอยากกินข้าวก็ตักลาดตักลาด เอาไข่ลงเลยเจ้า เวลาเขาทำกินเองเจ้า เขาใส่ได้ทุกอย่าง แต่ได้เป็นซองสำเร็จรูปนั่นบ่ใจอร่อย อันนั้นกินเพียงบ้าๆ คนที่อยากกินและอยากจะทดลองกินเนาะ เนี่ยทำซุปมิโซะเนาะ โอ้ยังใช้เครื่องบะครอบเจ้านี่นะ ถ้าจะหู้ครบๆนะเจ้า ยังมีแหมเยอะ แต่ก็ซับไปซับมาเนาะใส่นั่นผ่องนี่ผ่องแต่ละครั้ง ถ้าบางคนแบบใส่หมูก็ได้เจ้าใส่แต่ไข่ เปิ่นทำขายเปิ่นมันจะมีแบบนี้แล้วเจ้า มันก็มีอย่างแบบสำเร็จรูปเนาะ แต่มันจะมามีเครื่องแบบที่ใส่แบบนี้เจ้าเขาใส่ได้ทุกอย่าง <coughs> เหมาะเจ้า เต้าหู้เจ้า เต้าหู้เอาใส่ทีหลังนะมันจะเละ เต้าหู้สด เจ้าเหมาะทำกันดูเจ้า เวลาจะตักกินก็ก้อยตักเจ้า แต่ระวังมันจะเค็มเน้อ ทีนี้ก็ต้นหอม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าดาวด้วยเน้อป้าดาวไปหาไผ่ป้าดาวก็กดไลค์ให้หมดเนาะ ชมคลิปจนจบจนจบมันน่ะ <coughs> มะเจ้าทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะ ต้มซุปมิโซะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ไผ่มีถ้วยซุปฮ้อนก็เอาใส่เนาะไผ่บะหมี่ก็ตักใส่ถ้วยธรรมดาได้เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ